มาแล้วจ้ารัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์อาจารย์นรากฤตฝ่าวมาเบิงฝ่าวมาจดเอาเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนเนาะจ้ะกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิงแนวทางดีๆกันเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์นรากฤตกันเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งงวดนี้อาจารย์นรากฤตเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก8เด้อพี่น้องเด้อ เน้นให้ก็คือ58เด้อจ้ะต่อด้วย73เด่น8 58และ73เน้นให้58เด้อจ้ะ ต่อด้วยโต๊ะอัดก็คือ18 08 03ต่อด้วยเลขระวัง09 98 78โต๊ะอัดที่เน้นให้ก็คือ03เด้อพี่น้องเด้อเลขระวังก็คือ09จ้าต่อด้วยชุด3โต598 587 885 803และ703ชุด3โตที่เน้นให้ก็คือ598และ703จ้าแนวทางของอาจารย์นรากฤตแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้ะแล้วก็ไปหาจัด lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิงต่อกันที่แนวทางของ มาเบิงต่อกันที่แนวทางของ หวยแมงปอนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะพี่น้องซึ่งชุดนี้เป็นชุดใหม่เนาะจ๊ะแอดมินเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งชุดนี้ที่เพิ่นให้ก็คือ403 703 714 614 371และ105นะจ๊ะรัฐบาลไทยชุด3ตัวบน403 703 714 614 7 371และ105เน้นให้ก็คือ403 714และ371จ้า ต่อด้วยแนวทางชุด2ตัวบนล่างซึ่งเพิ่นก็ให้03 04 05 07 71 74 75 14และ61ตัวที่เน้นให้ก็คือ03 04 05 71 14และ61จ้า มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดแมงปอเช่นกันเนาะจ้าซึ่งก็เป็นชุดเน้นเนาะพี่น้องรัฐบาลไทย16พฤศจิกายนเด่นล่างเพิ่นให้ที่หลัก5หลัก0แล้วก็หลัก1 จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ 04 05 14 15 61 75 เน้นให้คือ 05 กับ 61 นะพี่น้องเด้อเน้น 05 และ 61 ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแมงปอเช่นกันนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางเด่นบนล่างนะจ๊ะเด่นบนล่างเป็นให้ตัวเด่นที่หลัก0กับหลัก1นะพี่น้องเด้อชุด2ตัวบนล่างก็คือ 03 05 61 71ต่อด้วยชุด3โต403และ371จ้ะโตฟันเน้นๆก็คือ03กับ71นะพี่น้องเด้อฟันเน้น03และ71แนวทางหวยแมงปอแคปไว้เบิงจดไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery เนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเจ้าแม่คนดังของเฮาเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของเจ้ฟองเบียร์เจ้ฟองเบียร์เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน 2565 ซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยมาให้แล้วในกลุ่ม VIP เนาะจ้ะแอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ไปหาซื้อ lottery ติดเอาไว้ ล่วงหน้าเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์เด่นเก้า ชุด2ตัวที่ให้ก็คือ91 94และ95จ้ะต่อด้วยเม็ดเดียว97และ097เด้อพี่น้องย้ำกันอีกรอบนึงเนาะจ้ะรัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์16พฤศจิกายนให้ตัวเด่นที่หลัก9 91 94 95 97และ097เห็นแล้วก็แคปไปเบิ่งเนาะจ้ะแล้วก็ไปหาซื้อ lottery ติดเอาไว้จากใบ2ใบเด้อจ้ะกันพลาดกันตกรถซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็ให้เขา2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ0770จ้ะสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา1พฤศจิกายนเจ้ฟองเบียร์ให้เขา0770ก็แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อตามต่อเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์นรากฤตหรือว่าแนวทางของแมงปอเนาะจ้ะมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อตามทุกอาจารย์ก็บ่ไหวเนาะจ้ะเลือกเอาที่เฮามักเนาะจ้ะโดยส่วนตัวแล้วแอดมินก็มัก94เนาะจ้ะซึ่งแนวทางของเจ้ฟองเบียร์เพิ่นก็ไปชนกับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะพี่น้องอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นฟันมาให้ที่94นะพี่น้องก็ลองไปหาซื้อ lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ9449จ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์นรากฤตแนวทางแมงปอแนวทางของเจ้ฟองเบียร์จ้ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของนำจ้ะจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า